EcoCar ปี สิบเก้า ไมล์หลักหมื่นด้านในใหญ่มากนั่งได้สบายทุกตำแหน่งต้อง Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง ตัว E คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดไปในราคาเพียงแค่ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ วันนี้รถเก๋งซื้อกับผมจบแน่นอนนะครับ ได้มาใหม่อีกคันหนึ่งรถไม่น้อยสภาพสวยมาก มาเป็นในรูปแบบของซีดาน EcoCar แนะนำรุ่นนี้เลยครับ เป็น Yaris ATIV นะฮะ ตัวโฉมก่อน minor change นะครับ รถเนี่ยจะเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเมตรน้อยมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเกรดรุ่นย่อยตัว E หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับ ATIV นี่เราก็จะเห็นทั้ง ตัวใหม่ตัวเก่าในปัจจุบันกันค่อนข้างที่จะแพร่หลายนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอาจจะอยู่ในสถานะแบบต้องการรถเก๋งใช้งานคันแรก หรือกำลังดูรถเก๋งผ่อนในเลทหลักพันสบายๆ ATIV นี่โคตรตอบโจทย์ พูดแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยไฟจะได้มาเป็นแบบ multi-reflector นะครับ แล้วก็ตัวชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ เดี๋ยวคราวนี้อันพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์เนี่ยนะฮะพี่ๆครับจะเป็น หนึ่งจุดสอง ตัวนี้ก็จะเป็นในรหัส สาม เอ็น อาร์ ตัวเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบสี่สูบเรียงอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวเครื่องเดิมเนี่ยเราก็ต้องดูสภาพและก็ตัวเครื่องกับในตามตัวของตัวเลขไมล์ด้วย คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราจะเช็คตัวเครื่องยนต์เบนซินง่ายๆเลยฮะ ดึงก้านหัวน้ำมันเครื่องขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเกิดรถไส้มันมีปัญหา มันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันและไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดอย่างเครื่องเราดูแล้วปุ๊บ เราก็มาไล่ดูตามตัวโครงสร้าง หัวนงหัวน็อตเป็นยังไงบ้าง มีรอยขยับขันไขหรือไม่นะครับ แล้วก็พวกอย่างขอบด้านข้างประตูตรงนี้ มันก็จะมีเป็นตัว sealer อันนี้ก็คือของเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวรถปี สิบเก้า เนี่ยนะฮะ พี่ๆครับ เรามีการรับประกันโครงสร้าง เรามีการรับประกันหลังการขาย และเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนส่งมอบ ก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างเราจัดการให้หมด เพราะนั้นโดยแบบเบื้องต้นใน step แรก สามารถที่จะทดลอง test drive ได้ด้วยในเรื่องตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูตัวด้านข้างกันบ้าง ถ้าเกิดอย่างรถรุ่นนี้คือมันเป็นรถ EcoCar อีกรุ่นหนึ่งที่ใหญ่เทียบเท่าอเมร่าสปอร์ตตัวเก่านะครับเพราะว่าอย่างทรงรถ body เนี่ยจะมาในลักษณะใกล้เคียงเดียวกับตัว Vios นะครับแต่มันจะไม่ได้ยาวเหมือนกับตัว Altis รายละเอียดตัวรถเนี่ยไม่เคยมีการเก็บสีมาแม้แต่ครั้งเดียว แล้วก็ในส่วนของตัวรอบคันเนี่ยเราก็มีการขัดเคลือบสีทำความสะอาดทั้งด้านนอกด้านในทุกอย่างตรงนี้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนตัวล้อเนี่ยสำหรับตัว E เนี่ยมันจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะ ไม่เหมือนตัว J นะถ้าเกิดตัว J เนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะแปะแต่ถ้าเกิดอย่างตัว E เนี่ยจะเป็นแม็กอลลอยส่วนยางเนี่ยอันนี้ดอกยังเหลืออีกเยอะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นตัวยางของพีลารี่ เป็นตัวยางมียี่ห้อด้วย พีลารี่เนี่ยเป็นยางอีกหนึ่งยี่ห้อที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือจะเป็นตัวรถเก๋งเนี่ยโอ้โหใช้งานกันแบบดีมากนะครับส่วนในตำแหน่งของไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับฟิล์ม ถ้าเกิดตัวคันนี้ รอบคันเนี่ยจะมีการติดมาแล้วเรียบร้อยและก็จะมีตัวคิ้วกันศาสตร์มาแล้วด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยผมขออนุญาตนะฮะพี่ๆครับให้ดูในตำแหน่งตรงนี้กันบ้าง ตัว ด้านข้างประตูเนี่ย ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีเราเปิดมาเนี่ยดูตัวยางขอบประตูก่อนเลยก็ได้โดยแบบเบื้องต้นมันต้องไม่มีรอยยางแตกมันต้องไม่มีรอยยางเป็นรูนะครับหรือไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ชัวร์แกะดูมาได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเราจะง้างดูกับตัวด้านในเนี่ยเนี่ยอันนี้คือมันจะเป็นของเดิมเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีเป็นตัวรอยสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ตรงนี้คือยังเป็นของเดิมอยู่ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีเบิกใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ที่อันดึงให้ดูเนี่ยเพราะว่าอยากให้ดูตัวละอองสีมันไม่มีนะครับอันนี้ก็คือเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมสนิทเลยนะฮะเว้นระยะช่องไฟสวยงามนะครับเป็นตัวเม็ดอาร์คเดิมไม่มีการทำเม็ดอาร์คใหม่ไม่มีการดึงเม็ดอาร์คใหม่ตรงนี้ไม่มีอย่างนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งเสาบีเนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้เราอาจจะดูแล้วมันอาจจะยังไม่ถนัดเราก็มาเปิดดูในตำแหน่งตอนท้ายฝั่งนี้กันอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดสำหรับตัวประตูเนี่ยองศาในการเปิดทั้งด้านซ้ายด้านขวามือเนี่ยต้องมีในลักษณะที่มันเท่ากันอันนี้เนี่ยในเรื่องของการโดยสารในตำแหน่งตอนที่สองก็จะเป็นในที่ สุกถามกันหลายท่านว่าแบบเฮ้ยอันถ้าเกิดพี่มี ครอบครัวสรีระตัวใหญ่หรือมีรูปร่างอ่าร่างกายใหญ่จะนั่งได้หรือไม่อันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรยึดของอันนี้เป็นสันนิษฐานได้เลยอันจะลองนั่งให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดอย่างในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยอันนี้อันยังไม่ได้มีการปรับ พอเวลาเราขึ้นมานั่งในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยนะฮะพี่ๆครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นจะยืดขาเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนหน้ามันยังไม่ได้มีการปรับ ถ้าเกิดนั้นจะยืดขาให้มากกว่านี้เราเลื่อนเบาะตอนหน้าไปเนี่ย สามารถยื่นคงยื่นขาอะไรพวกนี้ได้แบบสบายเลยเหมือนรถเก๋งใหญ่ทั่วไปแต่อย่างหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือในเรื่องตัวศีรษะ อันนี้คือเหลือเยอะเลยนะฮะประมาณสักหนึ่งกำปั้น นะครับแล้วก็ในกรณีเราแบบเราเอนนอนแบบสบายๆเนี่ยก็จะเป็นในท่าทางลักษณะแบบนี้ซึ่งก็จะเป็นเหมือนวิญญูชนทั่วไปในการนั่งตำแหน่งในการโดยสารตัวรถเก๋ง นะครับอันนี้ก็คือมันสามารถเห็นภาพได้เลยเราอาจจะอยากจะมาลองเองหรือเราอาจจะคิดในมุมที่อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพก็ยึดสมมติฐานแบบอันนั่งแบบนี้ลองยึดไว้แล้วเปรียบเทียบกับคนในครอบครัวเราในการนั่งคันนี้ดูก่อนได้นะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยอันจะ แนะนำในตำแหน่งด้านหลังกันบ้าง สำหรับมือใหม่หัดขับนะฮะที่ไม่ถนัดตัวรถเก๋งนะอันอยากให้ดูตรงนี้ ตัว E เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยสองจุด อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดเรายกคำว่ามือใหม่หัดขับเนี่ย รถมันอาจจะไม่ได้มี option เยอะเหมือนกับตัวท็อปแต่ในเรื่องตัวงบหรือทรัพย์กำลังเราไม่ได้มีเยอะในการซื้อตัวท็อปแต่เราอยากจะได้แบบผ่อนถูกๆในเกรดตัวรถตัว E แบบนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุดนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนในตำแหน่งของพื้นที่ในการเก็บสัมภาระโอ้โห อันนี้เหลือกว้างเลยฮะ กระเป๋าเดินทางนะครับใส่ของจิปาถะกับพงกับข้าวอะไรพวกนี้ใส่ในตำแหน่งตอนหลังตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดอย่าง Yaris ATIV เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะวันนี้ให้ดูนะพี่ๆนะจะเป็นตัว แผ่นกันลองแล้วก็จะเจอตรงนี้ ก็คือจะเป็นที่ปะยางฉุกเฉิน นะครับตัวยางอะไหล่สำรองสำหรับ Yaris ATIV เนี่ยหรือ Yaris ตัวห้าประตูเนี่ยคือมันจะไม่มีแล้วอันนั้นน่ะคือมันมีติดรถมาก็เอากลับบ้านไปได้เลยก็คือจะเป็นตัวใส่จัมแบตนะครับก็มีติดรถไว้ดีกว่าไม่มีอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว ATIV รอบนอกทั้งคันรถมันใหญ่นะฮะ เรามองอาจจะจากในเลนส์กล้องเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนรถเก๋งธรรมดาทั่วไปแต่พอเวลามาดูตัวจริงเนี่ยรถเก๋งมันใหญ่มากนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวการนั่งในเรื่องตัวการ service ในเรื่องตัวการ maintenance หรือการใช้งานง่ายกว่ารุ่นอื่นโคตรเยอะ แต่เดี๋ยวยังไม่จบนะฮะต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ สำหรับอย่างตัวรถ EcoCar ในแบรนด์ Toyota เนี่ยอย่างหนึ่งที่เราต้องชมเชยนั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของ Airbag นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ATIV หรือตัวห้าประตูเนี่ยมันจะมี Airbag ติดตั้งมาให้ทั้งหมดเนี่ยคือเจ็ดใบ นะครับ อันนี้เราก็สามารถสังเกตจากสัญลักษณ์ทั้งเสา A หรืออาจจะเป็นในตำแหน่งของเบาะทั้งด้านซ้ายด้านขวาได้เลย และก็ได้มีเก๊เก็บของมาให้หนึ่งช่องแบบนี้นะฮะ คอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นตัวสีดำด้าน แล้วก็ได้มีการตัดด้วยเส้นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ ส่วนเครื่องเล่นสำหรับตัว E เนี่ย อันนี้อันมองว่ามันดี ดียังไงนะฮะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดอย่างเราต้องการมัลติมีเดียเนี่ย คือตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ฟังจากวิทยุอย่างเดียว แต่มันสามารถที่จะต่อกับตัวบลูทูธได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าฮะตัวกล้องมองหลังเนี่ยมันไม่มี แต่ในกรณีเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย มันก็จะมีเซ็นเซอร์ในการแจ้งเตือนให้กับเราในการใช้เกียร์ถอยได้แบบง่ายนะครับ ส่วนระบบปรับอากาศตรงนี้ให้มาแบบโอเคมาก นั่นคือเป็นแบบปรับออโต้ เห็นไหมครับพี่ๆ มันดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ Yaris ATIV นี่ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำสองช่องในตำแหน่งฐานคอนโซลเกียร์ด้านหน้า ส่วนสำหรับตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้แบบขั้นบันได แต่โหมด shift up shift down จะไม่มี มันจะมีเป็นตัว D D ก็คือเดินหน้าปกติ และมาเป็นตัวเกียร์สปอร์ต พอหมดจากเกียร์สปอร์ตปุ๊บ ก็จะมาเป็นตัวเกียร์ B แต่เกียร์ B เนี่ยมันจะใช้ในกรณีที่ไว้ลงทางลาดชันนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะรถปี สิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตร แล้วก็จะได้มาเป็นแบบพวงมัลติฟังก์ชัน ทางด้านซ้ายและด้านขวามือเนี่ยคือมัลติมีเดียหมด จะไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมามากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวกุญแจจะเป็นแบบรีโมท traction control ตัวเปิดปิด parking sensor สามารถเปิดปิดการทำงานได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะจะได้มาเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ไม่ใช่เป็นตัวเบาะหนังนะฮะ จะได้มาเป็นแบบเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบนอกที่เราไล่ดูกันมา หรือจะเป็นด้านในที่เรากำลังรับชมอยู่ตอนนี้ นี่คือรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ ลองสังเกตจากการที่อันนั่งในตำแหน่งคนขับตอนนี้ดูก่อนได้ เดี๋ยวอันจะไปสรุปราคาหน้ารถ และก็บอกรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้อีกสักนิดนึง ไปกันเลยครับ ถือโอกาสเป็นการอัปเดตรถเก๋งเข้าใหม่เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมีแวะเวียนและก็วนมา มีไปและก็มีเข้านะครับ หลายท่านก็อาจจะบอกว่าทำไมถึงยังเอาโฉมเก่ามาขายอยู่ อันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบตามตรงอย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิป แต่ละท่านเนี่ยในเรื่องของอาชีพ หน้าที่การงานแล้วก็ตัวรายได้ไม่ได้มีเหมือนกันทั้งหมดนะครับ อย่างลูกค้าต่างจังหวัดบางท่านที่กำลังประกอบอาชีพตอนนี้ บางคนเขาก็ไม่ได้มีรายได้เป็นหมื่นนะฮะห้าหมื่นสี่หมื่นอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น เพราะนั้นอย่างตัวรถเนี่ยอันเอามาเนี่ยอันคัดในเรื่องของตัวสภาพดีๆให้กับพี่ๆเลย แล้วในเรื่องตัวราคานี้สำคัญมาก ตัวนี้รถปี สิบเก้า เอาไปในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดพัน ทุกอย่างจบ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยตัวนี้ นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากได้รถเก๋งแบบไม่ต้องใช้เงิน ยอดจัดได้เยอะออกได้ทุกอาชีพ แล้วสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนใดก็แล้วแต่ของในประเทศนี้ เรามีการบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ฟรี และรถอนุมัติปุ๊บ เรามีบริการจัดส่งตัวรถทั่วประเทศได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจ Yaris ATIV คันนี้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาพูดคุยกับเราหลังบ้านวิดีโอคอลดูตัวรถเพิ่มเติมได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ